อย่าแกล้งดิ เอ้ย เอ้ย บ้า กันเอาไว้เรากันเอาไว้อะไรอ๋อ ใคร
มาคนสอง หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยทับแซม
เฮ้ย ห้ามก้าวไปไหน
โอ้ยชอ
อะไรนะ เฮ้ยสมมติว่าไอเดวิดเจอกระโดดไปหาเอ้ยเจอหาไอเดวิดก็กระโดดไปเฮ้ย
มา
ไม่รู้อะ
มาดิ
โอ้ย เฮ้ย
อย่า
ห้ามเขาเรียกว่าแกที่
โอ้ยเจ็บ เออเจ็บหัว
เออ
ลองเล่นด้วยโอ้ยเจ็บ
มึนหัวเลย
มาดิมาเล่นกัน ไป
เอ๊ะ หัวมัน
มึงก็วางไม้ให้มันไปเลย
เออ
ไม่กลัว ผมเนี่ยผม ผม อ่ะ วางอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ่ะเล่นต่อ ดี เดี๋ยวหัวหมก
เฮ้ย
ไปหนึ่ง
มึงเลย ไม่ใช่
อ้าวแปะ
เฮ้ย
ห้ามก้าวนะ
มาเน่า อ้า
นี่คนที่อะไรสาม
หาม เออเลย
ห้ามไป
ฮ่า ชนะแล้วสอง
ขี้โกงอ่ะ
ยี่โกงอ่ะ
เออเขาให้ก็หยุดโดดอยู่นี้ไอ้นี่จะเดินไปนี่
โอ้ย
ยัง
ถือว่าได้แล้วอ่ะอยู่เงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ยพังมา
เออผมอีก
ตัดผมไป
มึงอ่ะ โอ๊ยจ่อ เฮ้ย เฮ้ย อีเดิมเลย โอ๊ย ยังเลย
เอาดีๆ
เฮ้ยเล่นบงผานไหม
ฮะ
เล่นบงผานไหม
ลงพานอะไร
เล่นหมุนไปเป็นว่าตายเออเป็นเป็นปลาเป็นปลา
แบบ แบบแบบแบบ
ปลาปลาปลาเป็นปลาตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรออกค่ะเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกหลังเป็น น้อยออก หาเป่าชุบจู
อี
ชุบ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 อ้าวชุบชุบชุบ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  ไม่เอาดิชุบชุบชุบอ้าวชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบอ้าวชุบ
มันต้องมีผ้านะ
เย่ชีวิตเป็น
หาผ้ามา
หลับตาเงี้ยแล้วก็เดินหา
ห้ามลืมด้วย
ปลาเป็นปลาอ่ะไม่ต้องมางานอยู่ตรงกลางนี่ ปลาเป็นหรือปลาตายเขาพูดปลาเป็นหรือปลาตายเอ้ยไม่ต้องพูดดิปลาเป็นหรือปลาตายปลาต้องหยุดหยุดอย่างเงี้ย
หลับตา เออ ให้ควานหา
วัน
เอาดิ
ยังไงเล่นยังไง
หลับตาดิ
หลับตาแล้วก็ปลาเป็นปลาตายถ้าปลา ปลาเป็นให้วิ่งหนีได้แต่ถ้าปลาตายต้องอยู่กับที่
ป้าตาย ป้าตาย
แดดร้อนสุดสุด สุดสุด
ไม่รู้อ่ะ แล้วเขาเห็น เราก็แบบป้าป้าตายแล้ว
มีหมูอยู่ตัวหนึ่งที่บ้าน อูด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  อือหือ
ป้าตาย
อูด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 